<laughs> ในที่สุดก็ได้เล่นแล้ว ARK <laughs> โอ้ยในที่สุดเราจะได้สร้างบ้านแล้วสร้างไดโนเสาร์แล้วก็จะ <laughs> นี่เป็นอะไรกันเนี่ย โอ้โห กูจะเล่นซะหน่อยโอ้ย แล้วในที่สุดผมก็หาวิธีแก้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้เป็นอันสำเร็จครับ โดยที่ผมอ่านในเว็บนี้เขาบอกว่ามันเกิดจากว่า Windows ของคุณเป็น 32 บิตนะครับ โดยเจ้า ARK นี่มันรองรับ Windows 7 64 บิต หรือ Windows 8 เท่านั้นนะครับ โอเค ซึ่งของผมก็เป็น 64 บิตนะครับผม แต่ว่า มันจะมีแต่อีกข้างล่างครับ คือไอปัญหาที่ 2 ครับ มันต้องเป็น Windows 7 ครับ แต่เป็น SP1 หรือว่าService Pack 1 นะครับผม โอ้ ซึ่งผมมันไม่ใช่ Service Pack 1 นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เว็บนี้เขาบอกวิธีแก้ให้ครับ คือเราต้องกดอันนี้ มันจะเข้าไปที่หน้าของ Microsoft ครับ เป็นการอัปเดตเป็น SP1 นะครับ เรื่องล่าสุดครับ อันที่เป็น 64 64 นะครับ 64 ครับ แล้วก็กด next ครับ แล้วเราก็รอครับผม ทำไมยังไม่ขึ้นอีกวะ 2 นาทีผ่านไป โหลดตั้งนานทำไมยังไม่ได้วะ คลิกเคลียร์ก็ไม่ติด เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย 20 นาทีผ่านไป เอ๊ะหรือมันต้องโหลดด้วย IE วะ ขอลองโหลดด้วย IE ก่อนนะครับ ก็คลิก here เลือก ฮะโอเค pop up ขึ้น หรือว่านั่นไง โอ้นางโง่ตั้งนานที่แท้ต้องโหลดจาก IE เท่านั้นนะครับ โอ้โอเคมากดเลยดีกว่าไป้า ซึ่งการโหลดแล้วจะใช้เวลานานสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่โหลดเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะครับผม 2 นาทีต่อมา เอาละครับ หลังจากทำการโหลดเป็นที่เรียบร้อยครับ เราจะได้ไฟล์ x64 มานะครับผม ซึ่งเจ้า x64 นี้มันสำหรับ Windows 64 บิตนะครับ Windows 7 64 บิตเท่านั้นนะครับ ทำการ install แบบภูมิปัญญาชาวบ้านครับ มีนี่กดในกดมี install กด install นะครับ กดเลยครับผม ไม่ต้องรอช้าครับ ซึ่งการ install ตัว เรียก install หรืออัปเดตวะ เรียกว่าอัปเดตแล้วกันเนาะ โอเค ทีนี้การอัปเดต Windows XP ไม่ใช่ Windows XP ดิ พูดผิด Windows 7 เป็น SP1 เนี่ย ค่อนข้างใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นผมจะขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ จะมาให้ดูทีตอนที่ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วกัน เอ้ย ตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วกันนะครับ 20 กว่านาทีต่อมา เอาละครับ หลังจากที่ทำการ install เสร็จนะครับ ตัวโปรแกรมจะทำการ reboot 1 ครั้งครับ ทีนี้ก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เรามาเช็คกันก่อนว่ามันเป็นเสร็จสมบูรณ์หรือเปล่า โอเค ตอนนี้เราเป็น Windows 7 SP1 เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเรามาดูกันว่าเกมจะเล่นได้หรือเปล่า เรามาลุ้นกันดีกว่าครับผม ช้าไปแล้ว โอ้ลิชิอา แล้วไงต่อเล่นได้ไหม ขึ้นแล้ว ขึ้น Connect Steam แล้ว แล้วไงต่อ ARK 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 แล้ว ARK แล้ว prepare อยู่ prepare อยู่ ARK แล้ว ARK แล้ว ARK แล้ว ว่าไง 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 โอ้โห เสียงมา เสียงมาแต่ภาพยังไม่มา เสียงมาแต่ภาพยังไม่มา มาแล้ว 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 ได้สักที โอ้ เย่เล่นได้แล้ว วู้ฮู้ เสียงดังมากดังมากจริงๆกูแม่งแทบลั่นเลย โอ้ชี โอเคก็ เสร็จไปแล้วสำหรับการแก้ปัญหา stopper นะครับผม โอเค ทีนี้ผมจะได้เล่น ARK สักทีโอเคครับ แล้วก็เจ็ตออล ได้แล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิป ARK นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ